งานแรกของวันนี้นะครับผม วิ่งโบผมออกมา สิบเอ็ดโมงนะวันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่วันนี้นะจบแล้วงานแรกงานต่อไปงานที่สองนะครับ รองานที่สองอยู่ งานที่สองก็มารับแล้วครับ จบไปอีกงานหนึ่งนะครับผม ลุยต่อครับ จบไปอีกงานหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีงานเด้งเข้ามาต่อเลยไปกันต่อครับจบไปอีกงานนึงฮะ สามสิบห้าบาทตัดบัตรงานนี้แล้วก็มีงานเด้งเข้ามาต่อฮะต่อเนื่องฮะเดี๋ยวฮะไปกันต่อจบไปอีกงานนึงครับไม่มีงานพ่วงนะครับรองานต่อไปกันต่อครับแต่ว่าแดงอยู่นะแถวอ่อนนุชนะครับส้มส้มเหลืองฮะวันนี้ไปกันต่อโอเคครับจบไปอีกงานหนึ่งแล้วก็มีงานซ้อนต่อเนื่องมาเลยนะครับ รับกันต่อ ยาวไปครับเพิ่งจะเที่ยงสามสิบเก้าเองจบไปแล้วอีกงานหนึ่งครับสองนาทีก็บ่ายโมงนะครับงานก็เด้งเข้ามาอีกแล้วงานต่อครับลุยงานเมื่อกี้ยกไฟนะครับผมอันนี้งานใหม่เด้งเข้ามาอีกแล้วโอเคครับไปกันต่อจบไปแล้วอีกงานหนึ่งวันนี้สามสิบสี่บาทนะรองานรับงานต่อ งานหนึ่งครับ จบไปแล้วอีกงานนึงครับ ห้าสิบบาทงานนี้ งานมีงานเด้งมาต่อนะ รับต่อครับ เอ่อ เอ่อที่เดิม ไปครับ จบไปอีกงานนึงฮะ สี่สิบบาทงานนี้ ครับ ไปต่อ งานนี้ก็เด้งมาต่อแล้วครับผมงานต่อนะครับ จบไปแล้วอีกงานหนึ่งฮะ งานเมื่อกี้เลย ตอนนี้เราไปพักรถก่อนนะ จะบ่ายสองแล้วครับเหลืออีกสามนาทีบ่ายสอง ก็ ยอดรวมตอนนี้ก็ได้ ไป หกร้อยแปดสิบสองบาทนะเมื่อวานเราก็วิ่ง ไว้นะร้อยสี่สิบสี่บาทนะมันก็เลยเพิ่ม ในวันนี้มาด้วยเพราะว่าเราวิ่งตั้งแต่ เลยเที่ยงคืนแล้วอ่ะมันก็ตัดยอดใหม่เลยนะมันก็เลยรวมเป็นของวันนี้เลย เดี๋ยวเราพักก่อน เซเว่น ซื้อน้ำก่อนพักรถ เดี๋ยวเจอกันตอนวิ่งงานเลยครับ ไปครับหลังจากที่พัก กินน้ำไป ดูต่อ ตอนนี้ก็บ่ายสองเจ็ดนาทีแล้ว ไม่นานงานก็เด้งมาแล้วครับดูว่าวันฝนจะตกด้วยนะครับวันนี้ฟ้ามืดเลยเมื่อกี้ฟ้าร้องเลยนะ แต่ก็ น่าจะตกนะครับฝน ไปต่อครับ จบแล้วครับงานนี้ ไปกันต่อครับ ที่มีงานเด้งเข้ามานะครับแต่ลูก พายกไปงานนี้ครับ ไม่เป็นไรครับ ฝนก็จะตกแล้วครับผม เดินต่อครับ อ่า งานนี้ก็โดนยกไปอีกงานนึงนะครับผม วันนี้โดนยกไปสามรอบแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดินต่อ ไปครับ เรามาได้งานนี้นะครับอีกงานหนึ่ง ครับไปเลยครับ ครับไป ครับเดินต่อ จบไปแล้วอีกงานหนึ่งครับ รองาน งานต่อไป ฝนตก ที่อื่นนะครับที่นี่ไม่ตก งานก็ สีแดงแดงส้มๆเหลืองๆนะวันนี้วันศุกร์ เจ็ดร้อยแปดสิบสามบาทแล้ว ไม่นานงานก็เด้งมาต่อเลยนะครับ ครับ เสร็จไปอีกงานนึงครับผม เหมือนเมื่อกี้ฝนจะลงเม็ดเลยแถวลาดพร้าว ไปต่อครับมีงาน ให้เข้ามาอีกแล้ว งานนี้น่าจะงานบินนะฮะร้อยกว่าบาทเลย ร้อยหกสิบสามบาททั้งหมด นะครับ งานเมื่อกี้นะครับโดนยกไปนะครับที่บอกว่างานบินนะครับเขาบอกว่าให้ส่งพัสดุครับเอกสารครับแต่ผมไม่ได้เปิดส่งพัสดุเอกสารไว้เลยนะครับผม ก็คือเขาเรียกผิดประเภทนะครับผมก็เลยไม่ไม่ไปครับผมส่งแต่ผู้โดยสารอย่างเดียวนะครับผมตอนนี้ เพราะว่าส่งคงส่งของผมไม่ได้ส่งอะไรเลยนะครับส่งแต่ผู้โดยสารอย่างเดียวครับ โอเคครับเรียนต่อครับ ดูเหมือนว่าฝนจะตกแล้วนะครับ ไปดีกว่า เออได้มาแล้วฮะได้ร้อยสามแปดบาท อ๋อ ใช้อยู่ข้างหน้า จบไปแล้วงานนี้ได้ร้อยสิบแปดบาท งานต่อครับ โอ้เด้งมาพอดีเลย เมื่อกี้ ยกไปแล้วงานต่อเมื่อกี้แล้วอันตรงนี้งานใหม่ครับ มาครับลุยต่อ สามโมงสามสิบห้าแล้วครับ จบแล้วครับผมตอนนี้ก็ครับเอ่อสามโมง ห้าสิบเจ็ด จบแล้ว พักก่อนนะครับกินข้าวก่อน ไปกินข้าวเลย ถึงตอนนี้ก็ได้ทั้งหมด รวมเป็น พันหนึ่งพันห้าสิบสี่บาท เราไปหาข้าวกินก่อนนะครับ เจอกันนะครับผม มา ดูต่อครับหลังจากที่เรา พักกินข้าวไปนะครับตอนนี้ สี่โมงห้าสิบแล้วนะครับ ยอดก็อยู่ที่หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าสิบสี่บาทนะครับ นะครับ แล้วก็เปิดแป๊บเดียวงานก็เด้งมาเลยนะครับ ไปครับ จบไปแล้วสามสิบสองบาทงานนี้ ได้งานต่อแล้วนะครับผม ห้าสิบแปดบาทงานนี้ จบแล้วครับ งานบัตรเครดิตห้าสิบแปดบาท ตอนนี้ตอนเย็นนะ ห้าโมงกว่าแล้วครับ เริ่มเยอะคนเริ่มทำงานกันแล้ว ครับได้มาอีกงานแล้วครับ นี่สี่สิบบาท ครับพี่ขึ้นเลยครับ หายไปครับงานนี้ สี่สิบบาท เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ รองานต่อไปครับผม เรียนต่อ แวะปั๊มก่อน ครับ น้ำมัน จะหมดครับ จอ แอล อี ดี มันไม่ค่อยตรงนะมันเป็นอะไรไม่รู้ครับ พี่ครับเก้าห้าเต็มถังเลยครับพี่
ป้าเปิด
เต็มถังตลอดนะเติม งานเด้งมาครับเติมมันงานก็เด้งมาเลยครับ สิบสองบาท เดี๋ยวครับเดือนต่อ เดี๋ยว ครับ ไปครับ เดินต่อ จบไปแล้วงานนี้สิบสองบาทครับ หกโมงแล้วฮะ ไปต่อ เด้งใหม่แล้วครับ งานนี้บินไปครับร้อยห้าสิบแปดบาท ยาวไปครับ จบไปแล้วครับงาน อันนี้ ตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบสี่แล้วครับ งานก็ มีอยู่ครับ ไปเรื่อยครับ รองานต่อไปเลยครับลุยต่อครับ นี่ก็เด้งมาแล้วนะครับผม ได้อีกงานแล้วครับผมลุยต่อครับ จบไปแล้วครับอีกงานหนึ่ง สี่เจ็ดบาท งานต่อเข้ามาแล้วครับตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ร้อยสามสิบห้าบาทงานนี้ ที่เดียวกันเลย แต่ไม่รู้ผู้ชายอยู่ไหน ยาวไหมครับ จบไปอีกงานนึงนะครับร้อยสามห้าบาทตัดบัตรเครดิต ลุยต่อครับ รายได้ก็ประมาณพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดบาทแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาสรุปตอน เลิกวิ่งนะครับสองทุ่มผมก็เข้าบ้านแล้วนะครับ จะมีอีกสักงานไหมครับ ไปลุยกัน งานบินนะสองร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับผม เดินต่อครับ มันมานะวันนี้ งานบินเรา จบไปแล้วครับตอนนี้สองทุ่มยี่สิบเอ็ดผมเลิกวิ่งแล้วฮะ เขาบ้าแล้ว งานสุดท้าย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะว่าวิ่งตั้งแต่ ออกมาก็สิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วครับ จนถึงสองทุ่มครึ่งตอนนี้ ได้อยู่ อะไรไม่รู้นะ ยอดทั้งหมดก็หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปดบาทของวันนี้ครับผม หักไปร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับผม ก็เหลือประมาณ พันเจ็ดนี่แหละครับผมเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมไปวิ่งมา ก็เลยเที่ยงคืน ก็เลยตัด เป็นของวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผม ขอบคุณครับผมที่รับชม ไว้วันหลังผมจะมา ถ่ายคลิปลงให้ดูใหม่ ครับ